ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะครับหรือยอดไลค์โปรไฟล์นั่นเองนะครับผมขั้นตอนแรกให้ทุกคนมาหน้า Google ได้เลยนะครับผมพิมพ์คำว่า LIKE-KM ได้เลยนะครับผมนี่เลยนะก็พิมพ์คำว่า LIKE-KM นะครับผมเว็บไซต์ก็ในส่วนของตัวแรกตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่เลยนะก็ทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับผม เมื่อกดเข้ามาแล้วก็หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทุกคนมาที่สมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่สมาชิกนะ กรอกชื่องานอีเมลรหัสผ่านนี้รหัสผ่านแล้วก็ตีแขนไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็สมัครใช้งานได้เลยนะครับผม มาเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะเพื่อทุกคนเลือกไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับเลือกในส่วนของ Facebook ตรงนี้ได้เลยนะ เลือกดูหมวดหมู่นะครับผมใช้ในส่วนของถูกใจโพสต์รูปวิดีโอตรงนี้เลยนะครับผมการกดเข้าได้เลยนะ บริการตรงนี้ก็สามารถเลือกดูและใช้กันได้เลยนะครับผมนี่เลยนะ ใช้ส่วนของตัวแรกละกันนะครับผม ไกด์บาร์ตรงนี้อ่านทุกครั้งก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับผมส่วนลิงก์ตรงนี้ให้เพื่อนมาหน้า Facebook ของเพื่อนเลยนะครับผมนำโค้ดที่ทำการปั๊มมาได้เลยนะ ก็ได้ผมการโพสสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็อย่าลืมปรับตรงนี้เป็นสาธารณะทุกครั้งก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับผมนี่เลย ถ้าไม่ปรับเป็นสาธารณะระบบจะไม่สามารถทำการ สั่งซื้อให้ได้นะครับผมนี่เลยนะ ทำการโพสได้เลยนะครับผม นี่เลยนะครับกดไปที่คำว่าวันและเวลาตรงนี้ได้เลยนะนำลิงก์ด้านบนนี้มาได้เลยนะครับผม นำลิงก์ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเลือกปริมาณในการปั๊มนะครับวันนี้ปั๊มในส่วนของ100ไลค์ละกันนะครับผม100ไลค์ราคาที่4 บาทเองนะครับผมก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะก็ทำการกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับผม เมื่อกดสั่งซื้อเสร็จแล้วระบบก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับผมระบบได้รับคำซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยนะ ก็ไปดูที่ปริมาณสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมสามารถเช็คสถานะรายการที่สั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้รอดำเนินการอยู่นะ ใครที่ยังไม่มีเครดิตก็กดคำว่าเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับผมมี2ทางเลือกเติมนะครับมีทั้งซองปาวเล็ตแล้วก็สแกน QR Code ทุกธนาคารเลยนะครับผม ส่วนบริการทั้งหมดตัวนี้ก็สามารถเช็คเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือจะกดดูรายละเอียดตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมนี้เลยนะ ส่วนใครที่พบปัญหาหรือว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถแจ้งตรงติดต่อตรงนี้ได้เลยนะครับผมเรื่องนี้คลิกไปที่หัวเรื่องที่เราต้องการจะแจ้งนะครับอย่างเช่นคำขอแจ้งปัญหาบั๊กหรือว่าส่วนลดอะไรต่างๆนะครับผมนี่เลยนะ ไปดูที่ประวัติการซื้อของเราเลยดีกว่าตอนนี้ก็กำลังดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยนะก็ไปดูที่หน้าไลฟ์ของเรากันเลยดีกว่านะครับผมนี่เลยนะครับผมนี่นะก็ขึ้นแบบนี้เลยนะครับผม ก็กดรีดูสักรอบแล้วกันนะครับผม อันนี้เลยนะครับผมก็จะขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เลยนะ นี่เลยนะครับผมก็เพื่อนๆรอขึ้นกันจนครบกันได้เลยนะครับผมใครอยากใช้บริการดีๆแบบนี้ก็ทำการทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description ได้ละกันนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ